เนี่ยถ่ายนี่ป่ะพี่ น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างในก็ได้ กำนันพี่กำนัน กำนัน
เมืองทองทีวีและสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกพี่ไดปิยพล ผานิชกุล และน้องอ้อแอ้มนัสสุดาประชากุล อดีตยูไนเต็ดดีว่าของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันเข้าพิธีสมรส หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานพอสมควร และเป็นความประสงค์ของคุณแม่สุมาลีผานิชกุลด้วยนะครับที่อยากให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ แหมก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่าอบอุ่นนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานพอสมควร สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ต้องขออวยพรให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขมากๆนะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วก็รักกันไปนิรันดรเลยนะครับ
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น มีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรา
สโมสรนะครับที่ที่
นั้นเข้าใจ
สโมสรเมืองทองครับอยากถามน้องไดเลยนะครับ
รักเพียงเธอรักตลอดไป
แวบแรกที่เจอเนี่ย แวบแรกที่เจอหน้าเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
แค่เธอกับฉัน
ครั้งแรกที่เจอนี่คือก็คือตกหลุมรักเลย เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เขาน่ารักดีครับ
น่ารัก แล้วแล้วยังไงต่อครับและตัวช่วยสิ่งนั้นคือ
พี่แอ
ซึ่ง ผู้หญิงนี่แหละ
พูดทุกถ้อย
ไม่สนใจรักเลยแหละจากชาเขียวอ่ะก่อกำเนิด
ใจ จะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหว วัน
เดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์ของอดีตนักเตะสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและนักเตะกิเลนผยองของเราอวยพรทั้งลูกพี่ไดและก็น้องอ้อแอมาฝากด้วยล่ะครับ
ก็ในวันนี้นะครับเป็นวัน มงคลสมรสของน้องไดกับน้องอ้อแอ นะครับน้องสาวน้องชายของเราทั้งคู่ มีอะไรจะพูดไหมครับโก้
ไม่มีครับก็ขอให้น้องมีความสุขครับ แล้วก็รักกันนานๆมีลูกมีหลานเร็วๆนะครับแมท
ก็
ก็
พี่โกพูดไปหมดแล้วครับ ก็ขอให้
ไม่ต้อง
ก็ให้
ไม่ต้องเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงปกติไม่ต้อง
อ๋อ ให้ให้น้องมีความสุขมากครับอ่ามีอะไรก็ให้อภัยกันครับในการใช้ชีวิตคู่ครับผมครับบางกิ๊บครับ
ครับก็เช่นกันครับ ก็ขอให้น้องมีความสุขกับชีวิตคู่ครับ
ก็ขอให้มีลูกเท่ากับพี่กิฟมีครับผม
กูคนเดียวพอแล้ว
ให้มีลูกเยอะให้มีลูกเยอะ
ได้เหรอครับ
แมทขอให้มีลูกเยอะ
ผมเอาลูกลูกกับแฟนตัวเอง
กับแฟนคนอื่น
เออ
แมท
ก็แค่นี้ก่อนนะฮะวันนี้ก็ขอให้น้องไดและน้องน้องอ้อแอมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ครองรักกันไปนานๆเลยนะฮะ
เอาวันทดีวันนี้เป็นวันแต่งงานของพี่ไดอ่าเรามาอวยพรให้พี่ไดกันหน่อย
ครับ วันนี้นะครับ เอามื้อนี้ครับเป็นมื้อ วันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ ตรงกับวันอาทิตย์ครับเป็นมื้อดีครับมื้อนี้ มีงานแต่งของไอ้ทรายสุดหล่อ ครับเอ้ยสาวสุดงาม วันนี้ก็ขอให้ ผู้บ่าวผู้สาวคู่นี้ครับฮักกัน โดนๆนะครับ อย่ามีหยังมาเฮ็ดให้ เอ้ยกับอ้ายสองคนจากกันนะครับขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเฮียนนะครับ ครับ
ครับผมอ่านะครับขอนิดนึงครับผม
ครับก็ขอให้พี่แดนมีความสุขครับ แล้วก็รักกับพี่แอนนานครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ แล้วก็อยู่คู่กันตลอดครับ แล้วก็มีหลานไวๆครับผม
ครับ โอเคครับน้องต้าครับมามามาขอนิดนึงครับตอนนี้กำลังเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมเลยตอนนี้ยิงสุดสวยมากเลยครับผม
ยิงมั่วพี่
อ่าอวยพรให้พี่ไดสักนิดครับ
ก็ขอให้พี่ไดกับพี่อ้อแอรักกันนานๆนะครับ ครับผมแค่นี้ครับ
ครับ โอครับโอเคครับวันนี้
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้